สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
สำรับติ
สำรับติ่
ง
ง รายการวันนี้ก็คือ มื้อนี้ React แล้วมา
มื้อนี้ react
react อะไรวันนี้ พูดก่อนพูดก่อนวันนี้มา react อะไร ใส่เสื้อแดง
สีแดงมาแบบ
ก็เหมาะกับเราจะไปเข้าคูหากาเบอร์สี่วันนี้
เออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะคะก็ได้ออกเพ่ลงใหม่มาแล้วนะคะ
ใช ในฐานะศิลปินคน
ของค่าย Riser Music นั่น่เองนะคะ
ใช
เป็นเพลงแรกที่ได้เข้าค่ายนี้อย่างเป็นทางการ
อ่ะ
อ่ะ ชื่อเพลงว่าเทคะแนนเออ
เทคะแน น
แล้วเขาก็มาในธีมของการแบบว่าเลือกตรงเลือกตั้งแบบว่าเลือกเบอร์สี่ได้ไหมครับอะไรเงี้ยเทคะแนนให้ผมหน่อย
เออ
ตอนแรกเรา react กันไปแล้ว ลงช่องเป็น teaser ส
อืมั้
นๆ แล้วคราวนี้เราจะมาดู react แบบเต็มๆสามนาทีกว่าๆอะไรเดี๋ยวแค่แบบสิบเก้าวินาทีตอนนั้นคือแบบเออจะขิดตายแล้วอะคืออันนี้มันแบบ
อืม
สามนาทีกว่าเราจะอยู่กันยังไงล่ะจ๊ะดู react ของพวกเราเลยดีกว่านะจ๊ะ
ใช่
ไปดูกันเลยจ้า เฮ้ยเบอร์ยี่สิบสาม
ก็เป็นเธอในฉันดูดี ใครหรือใครก็ wanna be อยากจะเป็นแฟนเธอ
อืม
I see Oh no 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 คนที่เข้ามาเม้น ไอ จี
ลูกไม่หล่อมาก
มาคนแรกคือครูที่มี
โอ้
อุ้ย
ฉันคนหนึ่งที่กล้าโดนใจในจอแต่ฉันจะขอโอกาส ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอน
อื ม โอ้โห
โย บายหลักคือ how to make you smile เธออีกห้าจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
ได้ลูก
ได้ลูก โอ้ยไม่ลูกแล้วอันนี้ไม่ลูกไม่โอ้ย
ลูกน่ารักมากเลย เธออีกห้าจะ
โอ้ยากมากทำไงอ่ะโอ้ยาก
be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
ได้
สุขของเธอนะผมจะยืนหลัก number one ในใจคือใจในและเช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกฉันก็ไปนโยบายหลักๆจริงๆคือ do everything you say อาอาจะไปไหน say มาเดี๋ยวฉันรับไปส่งให้นะ พร้อมรับฟังและแก้ปัญหา Every time จะอยู่ข้างเธอทุกเวลาฉันจะขอโอกาส ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile
โอ้ย
จะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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 
เออเว้ยชิวชิวโอ้ย
นะ นะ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 แค่เธออีกห้าจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า
ฮะ
ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมพอจะ
อย่าบอกนะว่าวิ่งอีกแล้วลูกวิ่งตลอดไป
ตามใจ
อ๋อไม่วิ่ง
Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพัก
เฮ้ยน้องน่ารักจัง
เธอ
น้องนางเอกอะ
อืม น่ารักจริงน้องใหม่เหรอ
To make you
เฮ้ยน่ารัก
บันนี่อืม
smile be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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 
เหมือนลูกจีบสาว
นะนะนะ
แม่คะ
แค่เธออีกห้าจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้
ผมเจอกันบนรถนักเรียน
ผมเจอกันวันนั้นนักเรียนสาวบนรถนักเรียนสวยมาก
เปล่า นะนะ นะ นะ
ให้โตนิดนึงเมื่อกี้ให้โตนิดนึง
ได้เปล่า
น่ารักจังเลย ตัวเป็นหนุ่มขึ้นมานิดนึง
โอ้ติด
อ๋อ
จะจะตายจริงเมื่อกี้หูขี้ชิปมากเลยอ่ะขอโทษนะทุกคนจริงๆพี่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษหรอกแต่แบบฟังไปฟังมามันทำไมมันได้ยินว่าเจมีไนน์วะ
อุ้ย
มึงทำไงดีอ่ะกูเป็นคนขี้ชิปบ่อยเหี้ยเอ้ย ทุกคนลองกลับไปฟังอ้าวไม่เชื่อเดี๋ยวให้ฟังแต่ชอบเดี๋ยวเพิ่งก่อนก่อนกลับไปฟังทุกคนคือชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะที่แบบว่านโยบายคือทำให้เธอยิ้มอ่ะ
อ่ะ จริง
โอ๊ยมันโอ๊ยมันโอ๊ย
Now your body make you small เออ
คือแบบ ฟังไปรอบแรกเลยคือรู้สึกว่า มันท่อนที่มันเป็นท่อนฮุกเลยอย่างเงี้ยก็ดูก็ดูติดหูนะแล้วก็เอ่อ
อืม อืม
feeling ในการฟังดูเป็นเพลงแบบสบายๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีท่อนแรปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคน cover นี่ก็ไม่ได้ยากมาก
ใช่ใช่
อืม
ยากตอนครบเต้น
ใช่ เต้นสะบัดเลยเพลงนี้คืออะไรอ่ะเพลงแรกคือแบบเฮ้ยเช่เพลงนี้แบบ
เต้นสะบัดทั้งเพลง เออเต้นตั้งแต่แบบ
ใหญ่
เออ
ไปขึ้นไปไปอู้อะไรอ่ะไปอะไรอ่ะอะไรทำยังไงอ่ะทุกคนไม่ได้ยินคำว่าเจมีไนน์ไหมคือรู้แหละรู้แหละว่าเนื้อเพลงมันไม่ใช่คำว่าเจมีไนน์หรอกแต่แบบฟังเผินๆมันเหมือนหรือว่าหูกูเป็นสาววายว่าเกินไปก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อจะพากลับไปดูตอนแรกทุกคนเห็น
อีท่านี้เออ อืม อืม
react พี่ไอ้ท่อนนั้นนะกูจะทำดังไง ไม่จริงไม่ใช่สาววายสุดๆ
แค่บอกฉันก็เป็นนโยบายหลักๆจริงๆคือ do everything you say อ่ะอ่ะจะไปไหน say มาเดี๋ยวฉันไปส่งให้
อืมไหม หูชิปไหม
อ๋อ
นะ
ขี้ชิปไหม
อื
อืมจริงๆมันคือคำว่า
ม
ทุกเวลาฉันจะ
เจอ
ขอโอกา
เมื่อกี้คำว่าอะไร
ส แค่บอกฉันก็เป็นนโยบายหลักๆจริงๆคือ do everything you say อ่ะอ่ะจะไปไหน say มาเดี๋ยว
จะไปไหนเซมา
จะไปไหนเซมาสาววายฟังว่าเจมีไนน์เก่ง
อ่าอ่า เซมา
เก่งมากกูนี่มันเก่งจริงๆ
อ่าอ่าจะไปไหนเซมา
ไอไหนเซมาเออจะอ่ะอ่ะเจมีไนน์เซมาจบ
ก็คือแบบเจมีไนน์เซมาเลยว่าแบบอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
บ้า สวาย
เอาไว้ ถึงน้องนางเอกกันบ้างน้องนางเอกจริงๆน่ารักมาก
อืม น่ารักน้องใหม่
น้องใหม่ด้วยแล้วก็ดูแบบแบบพี่ฉันรู้สึกว่านางเอกอะสวย
มอนนี่ อืม
หมายถึงว่าหน้าน้องไปสวยอะ
เป็นทั้งสวย
ใช่แล้วลูกเราน่ารักไงคนเราวีไม่ทับกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
คนสวยกับคนน่ารัก
เอออยู่ด้วยกันไม่แต่ว่าต้องยอมรับว่าฉากนี้ฉันเขินนะฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้
ฉากเออบนรถบัสอะ
ฉากฉาก ฉากอี ฉากอีที่เขา
ที่เขาหันหน้ามามองกัน
เอออันนั้นได้เลย
ช่วยเท
เนี่ยอันเนี้ย
คือแบบมันมีช็อตใกล้ไม่ใช่เหรอ
มีนี่ไง
นี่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  นี่แหละพี่โฟร์เมื่อกี้เมื่อกี้ได้พี่โฟร์ช็อตเดียวต้องยอมรับเลยว่า
พี่โฟร์
หล่อมากหมายถึงว่าแบบว่า
จริง
หน้าผมทุกอย่างอ่ะคือเข้าแบบเข้ากันมากแล้วมันทำเนรมิตให้ เอ็ม วี นี้คือน้องดูดีสุดๆไปเลยแบบว่า
อืม
เราไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้ทำออกมาแล้วโฟร์แบบน่ารักทั้งที่จริงๆเพลงมันขี้อ้อนอยู่นะแบบเทคะแนนให้ได้ไหมอ่ะแบบว่าเธออยากได้อะไรก็เซมา
อืม อืมมีความเท่
เออมีความเท่มีความแบบโตขึ้นดูโตขึ้น
คือพลิกพลิกจากอยู่เฉยๆก็น่ารักมาแบบเป็นอีก
ใช่ พออยู่เฉยๆน่ารักก็คือแบบ
น่ารักไปน้องน่ารักขึ้นมา
เออแบบว่า แต่อันนี้ดูแบบโตโตขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าแบบไม่เอาไม่เอาฟิลเตอร์แม่เนี่ยคือแบบเห็นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเด็กหนุ่มคนนึงอะ
อืม อืม
เป็น feel นั้นเป็น feel แบบว่าเออสิบเก้ายี่สิบที่กำลังแบบจีบสาวคนนึงเป็นแบบ candidate เออใดๆอะไรอย่างเงี้ยยอมรับว่าใจสั่นเลยอะคือแบบจริงๆไม่เป็นแม่อยู่แล้วแต่แบบ
อืม
คือแบบว่าแต่ว่ามันไม่ได้แบบมองว่าไม่ใช่แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะทุกคนเพลงเนี้ยคือมันยังรู้สึกว่าเอ็นดูอะมันยังมีความเอ็นดูอยู่ใช่ปะแต่ว่า แต่ก็ไม่ได้มองเป็นพี่สี่นะทุกคนมีตรงกลางให้กูไหมแบบอยู่ตรงกลางอ่ะเป็นท้ายแบบว่าแฟนน่ารักเหรอหรือยังไงอะไรเงี้ยเออแต่ว่าคือเขาทำออกมาได้ดีแล้วน้องก็สื่อเพลงออกมาได้ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วเนื้อเพลงก็แบบ น่ารักเนื้อเพลงมันน่ารักอะมันเป็นการจีบสาวแบบ เออแบบอ้อนๆนิดนึงแต่ก็แบบเธออยากได้อะไรเราจะหามาให้เลยนะอะไรเงี้ยเออก็ช่วยเทคะแนนให้เราเถอะนะแล้วเราเธอแบบว่าก็เซมาเลยเราจะแบบทำทุกอย่างให้อะไรเงี้ยโอ้น่ารักมาก
ใช่ อืมแล้วส่วน ส่วนฉันก็แม่ต้องขอโทษจริงๆลูกแม่แบบเป็นแม่ ก็เลยแบบว่าหนูหนูเป็นแบบพี่สี่อย่างเงี้ยที่แบบว่าคุณแม่ครับผมเจอสาวบนรถโรงเรียนครับแล้วพี่เขาน่ารักมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมีความเท่เออมีความเท่เป็นแบบว่าเป็นพี่สี่ได้คือน่ารักมากลูกสวยมากลูกแล้วก็แบบสาวหนูก็น่ารักมากครับ อืม
อืมโอเคทุกคนก็ตามนั้นแหละเนาะก็ด้วยความที่มันก็คนละโพลกันตั้งแต่แรกมันก็จะแบบ
อ่า
react ไม่เหมือนกันหน่อยทุกคนก็ไปดูเอาถ้าใครชอบ react ฝั่งพี่ก็กดหนึ่งค่ะใครชอบ react ฝั่งผมกดสองฝากคอมเมนต์ด้วยว่าชอบแบบไหนบ้าง
เป็นที่
เรียน react โพลูกกับ react โพไม่ค่อยลูกเท่าไหร่นะคะอันนั้นเลย ก็นั่นแหละฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เทคะแนนของโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ เป็นศิลปินคนใหม่ของค่าย Riser Music แล้วเพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์ในค่ายเลย
ของค่าย Riser ใช่
มันดีจริงๆ และเราจะทำ react ของเจมีไนน์แน่นอนเมื่อมันออกมา รอแหละ
อันเนี้ย ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะ
นะไปกันเร็ว
ไปปั่นวิวไปกดไลค์ไปกดแชร์ไปทำอะไรยังไงก็ได้ให้เพลงนี้มันติด่หูทุกคน
ได้ที่ ใช ใช่ไป
และบอกเลยว่าพี่จะเต้นลง TikTok แน่นอน
แอบกระซิบว่าแบบว่าเพลงนี้คือคนแต่งอ่ะคนเดียวกับแค่ครั้งเดียวแล้วก็อีกนิดด้วย
แค่ แค่
อ๋อ
ใช่
เลิศมันเลิศคือมันดี
เลิศ
ฉันชอบอีกนิดมาก
อืมชอบอีกนิดเหมือนกันแค่ครั้งเดียวก็ชอบเหมือนกัน
คือขอบคุณคนแต่งเพลงมากเลยนะคะ มันเหมาะกับโฟร์ทมากเลยหมายถึงว่าเสียงน้องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากับเพลงมาก
อืม
แล้วก็ขอบคุณช่างภาพเเสื้อผ้าสไตลิสต์หน้าผม
อ่า
makeup ขอบคุณมากมันหล่อมากมันเหมาะสมกับเพลงนี้
ก็แต่แบบโทนอะ
โทนดีมาก
โทนแบบนึกถึง
แต่กู เจมีไนน์สุดๆเลย
นึกถึงเจมีไนน์ครั้งที่แล้วอะเจมีไนน์ก็ใส่สูทแด่งเสื้อดำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามีแบบทำให้นึกถึง
ใช แล้ว มันให้อ่ะมันมีกลิ่นอายของแบบ
กลิ่นอายใช
หรือว่าจ่ริงๆแล้วเพลงเจมีไนน์ที่ปล่อยมาจะเป็นกลิ่นอายของเพลงอยู่เฉยๆก็น่ารัก
เออก็เลยแบบ ก็เลยคิดกันว่าแบบ
เออ ม
เออหรือัเขาสลับ
นจะสลับกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาเป็น partner กันนะเนาะทุกคน
สลับคอนเซปต์อะไรบางอย่าง หรือเปล่า
ไม่ใช่ด้วยความที่กูเป็นสาววายนี่แหละไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยกูกูเองกูเอง
จริง วิเคราะห์ออกมาจากสมองสาววายมันก็จะได้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่มันก็เลยไหลๆนิดนึงไม่เป็นไรทุกคนอ่ะนั่นแหละทุกคนตามนั้นนะคะ react จากสาววายอย่างพวกเราแต่ว่าเราโฟกัสตัวน้องเลยนะเราไม่ได้โฟกัสเพราะว่าเขาเป็นแบบเป็นมี
อืม
partner มีอะไรอย่างเงี้ยผลงานมันดีเราก็แชร์ให้ทุกคนได้รับ
ใช่อันนี้คือแบบ ดีเก่งมาก
รับชมกันก็นั่นแหละฝากฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะสำหรับติ่งนะคะ ใครดูคลิปจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้พวกเราก็ไปกันก่อน เดี๋ยวเขาน่าจะมาเสิร์ฟอะไรก็รอรับชมเลยจ้ะ
รอรับชมนะ
บ๊ายบาย